เปิดเผยความสามารถและขุมพลังทั้งหมดของกอนว่ากอนในปัจจุบันนี้เนี่ยเก่งถึงระดับไหนแล้ว กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในรายการเปิดเผยข้อมูลตัวละครนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าตัวละครในวันนี้เนี่ยที่เราเลือกมาก็จะเป็นก่อนจาก Hunter x Hunter นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งนะครับจาก YouTube นะที่ขอมาว่าพี่ชายครับขอเปิดเผยขุมพลังหรือว่าความสามารถของกอนหน่อยนะโอเคครับตอนนี้เนี่ยพี่ก็ตอบรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนที่จะไปรับชมขุมพลังของกอนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราเนี่ยก็ต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าเนนก่อนเลยนะซึ่งเนนเนี่ยก็จะเป็นพลังงานชีวิตจากร่างกายนะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นในรูปแบบคล้ายๆกับออร่านะครับและเนนของแต่ละคนเนี่ยจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับตามลักษณะนิสัยความชอบทัศนคติและการจะใช้เนนได้นั้นจำเป็นต้องมีการปลุกเนนให้ตื่นเสียก่อนนะซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด2วิธีนะครับอย่างแรกเลยคือการฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนนในร่างกายของเราเนี่ยมันจะตื่นขึ้นมาเองนะครับส่วนอย่างที่2ก็คือให้ผู้ที่ใช้เนนเป็นอยู่แล้วเนี่ยมากระตุ้นเนนในร่างกายเรานะครับเพื่อให้เนนในร่างกายนั้นตื่นขึ้นมานั่นเองนะและต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเนนเนี่ยจำแนกเป็น6สายนะครับสายแรกเนี่ยจะเป็นสายเสริมพลังนะครับสายที่2เนี่ยจะเป็นสายแผ่พุ่งนะสายที่3เนี่ยจะเป็นสายแปรสภาพสายที่4เนี่ยจะเป็นสายควบคุมนะครับสายที่5เนี่ยจะเป็นสายเปลี่ยนแปลงสายที่6เนี่ยจะเป็นสายพิเศษนั่นเองและก้อนของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ในสายเสริมพลังนั่นเองนะโดยสายเสริมพลังนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานทั้งหมดของ6สายเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งคุณสมบัติของเนนสายนี้เนี่ยจะเป็นเนนสายเสริมพละกำลังความแข็งแกร่งเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆของร่างกายรวมทั้งยังสามารถเคลือบอุปกรณ์หรือว่าอาวุธได้ด้วยเช่นกันโดยการเคลือบเนี่ยไม่ใช่เคลือบธรรมดานะครับแต่จะเป็นเคลือบโดยให้พลังโจมตีของอาวุธหรือว่าอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยมีความรุนแรงหรือว่ามี damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับตรงนี้เนี่ยอูโบหรือว่าตัวของกอนนะครับโดยทั้งสองคนนี้จะเป็นสายเสริมกำลังนะครับแน่นอนว่าอูโบกับกอนเนี่ยก็ได้รวบรวมเนนนะครับไว้ที่กำปั้นนะแล้วก็ปล่อยออกไปทำให้พลังในการทำลายล้างของหมัดเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงเป็นอย่างมากเลยเลยครับความสามารถต่อมาของกอนนะครับกอนเนี่ยได้เรียนรู้4มหาวิถีแห่งการใช้เนนนะครับซึ่งมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกที่กอนเรียนรู้เนี่ยก็คือเทนนะครับคือการหยุดนะครับเป็นการหยุดออร่าไว้ในร่างกายนะครับซึ่งปกติเนี่ยออร่าจะออกจากร่างตลอดเหมือนสายน้ำหรือว่าเหมือนน้ำนะครับแต่ถ้าหากหยุดไว้ได้นะเขาเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นและมีการฟื้นฟูที่ดีขึ้นนะครับเซสึนะครับจะเป็นการสูญสิ้นนะซึ่งจะเป็นการดับพลังงานเนนออกมาให้สูญสิ้นไปนะครับแน่นอนว่า ผู้ที่ใช้เนนด้วยกันเนี่ยจะสามารถรับรู้ถึงออร่าอีกฝ่ายได้นะครับซึ่งมันจะมีประโยชน์อย่างมากเลยในด้านการพรางตัวหรือว่าการสะกดรอยนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเห็นกรใช้อยู่นะในการสะกดรอยโนบุนากะในส่วนของเรนเนี่ยจะเป็นการปลดปล่อยนะซึ่งจะเป็นการปลดปล่อยออร่าออกจากร่างกายเนี่ยมากกว่าปกติซึ่งจะทำให้ร่างกายมีความแข็งแกร่งและทนทานสูงเป็นอย่างมากเลยแต่ว่าท่านี้เนี่ยหรือว่าความสามารถนี้ต้องใช้สมาธิสูงเลยทีเดียวอารมณ์ก็จะคล้ายๆชุดเกราะเนนนั่นแหละนะครับหรือเกราะล่องหนนะแต่ว่าใช้เนนเนี่ยเป็นตัวป้องกันนั่นเองในส่วนของฮัตสึนะครับฮัตสึเนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนหรือว่านำออร่าของตนเนี่ยมาใช้ได้ตามความต้องการนะซึ่งเมื่อตรงกับสายของตนเองแล้วเนี่ยจะทำให้ได้ท่าไม้ตายที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับหลักการของฮัตสึเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยมันอธิบายแยกออกมาได้อีกนะ1เลยมักจะเกิดจากเนนมากกว่า1สาย2เลยอยู่ในขอบเขตของความเข้าใจมนุษย์ซึ่งถ้าหากใครไม่เข้าใจข้อนี้เนี่ยก็คือการจินตนาการขอบเขตของมนุษย์นั่นแหละนะครับ3เลยคือการสร้างเงื่อนไขและสัตย์สาบานเพื่อเสริมพลังโดยตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างเงื่อนไขให้ผู้ใช้เนี่ยแบกรับความเสี่ยงและเพื่อแลกกับพลังเนนที่สูงขึ้นยิ่งเงื่อนไขเข้มงวดความสามารถก็จะยิ่งทรงพลังตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคูราปิก้าเนี่ยได้โชว์สัตย์สาบานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเนี่ยก่อนก็มารับรู้แล้วก็ทำสัตย์สาบานในภายหลังนะความเข้าใจสุดท้ายเกี่ยวกับฮัตสึก็คือเงื่อนไขของความสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนตามการพัฒนาการของผู้ใช้ได้นั่นเองจริงๆนะครับตัวฮัตสึเนี่ยมันก็จะเป็นการรวมทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะครับต่อมานะครับความสามารถของกรเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กรได้เรียนรู้จากบิสกี้นั่นเองนะโดยเทคนิคที่ได้เรียนรู้มาก็คือเกียวนะครับเป็นเทคนิคขั้นสูงของเทนนะจะเป็นการรวบรวมออร่าไว้ที่ดวงตานะครับเพื่อเพ่งมองให้ได้เห็นชัดยิ่งขึ้นนั่นเองและการใช้เงียวเนี่ยจะสามารถมองเห็นออร่าของผู้ที่พรางไว้ด้วยอินนะครับแน่นอนว่ากรเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกียวไปตามระเบียบนะส่วนอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือโคนั่นเองซึ่งโคเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรโคเนี่ยจะเป็นเทคนิคที่รวมเอาทุกอย่างนะครับระหว่างเทนเซสึเลนฮัตสึและก็เกียวนะครับรวมเป็นหนึ่งเดียวนะโดยเทคนิคนี้เนี่ยจะปล่อยออร่าออกมานะครับจากนั้นรวมเอาออร่าเนี่ยไปไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งของร่างกายนะซึ่งเราจะเห็นว่ากรเนี่ยเอาไปที่หมัดใช่ไหมล่ะครับและดับออร่าที่ยังเหลืออยู่นะครับในส่วนอื่นของร่างกายทั้งหมดทำให้กรเนี่ยสามารถรวบรวมออร่าแบบเข้มข้นมากๆเลยนะครับไว้ที่หมัดเนี่ยและโจมตีได้อย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะและท่านี้นะครับกรเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อว่าค้อนกระดาษกรรไกรนะครับกรปล่อยหมัดออกไปใส่ศัตรูด้วยความรุนแรงนั่นเองนะจริงๆนะครับใน3ท่านี้เนี่ยระหว่างค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ยนะครับมันมีความหมายในการโจมตีอีกด้วยนะซึ่งกระดาษในหน้าที่นี้เนี่ยกรสามารถโจมตีด้วยฝ่ามือนะครับแล้วก็ทำลายอวัยวะภายในของฝ่ายตรงข้ามได้นะส่วนกรรไกรจะเป็นการใช้นิ้วนะครับแล้วก็รวมออร่าไว้ที่นิ้วนะเพื่อตัดหรือว่าชับตัวของศัตรูได้นั่นเองนะครับส่วนค้อนเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับก็คือหมัดตรงนั่นแหละนะความสามารถและความทรงพลังของร่างกายกรนะครับอย่างแรกเลยความแข็งแกร่งของร่างกายกรเนี่ยเป็นเด็กที่มีความแข็งแกร่งเหลื่อมล้ำตัวของผู้ใหญ่ไปอย่างมากเลยนะครับคือร่างกายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยมากกว่าเด็กปกติหลายเท่าเลยนะฮะความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็การโจมตีกอนเนี่ยนับได้ว่าเร็วมากๆเลยนะแต่ตรงนี้เนี่ยยังด้อยกว่าตัวของคิรัวอยู่พอประมาณนะครับซึ่งคิรัวเนี่ยจะเป็นสายโจมตีเร็วนะในส่วนความทนทานของกอนนั้นนะครับนับได้ว่ากอนเนี่ยเป็นตัวละครหรือว่าเป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยที่รับ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและโดยรวมแล้วนะครับทางด้านกายภาพของกอนเนี่ยถ้าหากไม่ใช้เนนแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งกว่าผู้ใหญ่ปกติเนี่ยหลายเท่าอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับและนี่เนี่ยเป็นการฝึกฝนของกอนเองโดยตรงเลยนะซึ่งจะไม่เกี่ยวกับเนนเลยนะครับพลังสุดท้ายของกอนนะครับก็คือกอนร่างเคทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันนะครับจะเป็นกอนเนี่ยในร่างที่ทำสัตย์สาบานกับพลังเนนของตัวเองไว้นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าการทำสัตย์สาบานเนี่ยก่อนนะครับก็ต้องย้อนกลับไปเข้าสู่ขั้นตอนของฮัตสึนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นไม้ตายนั่นเองแน่นอนว่ากอนเนี่ยได้ทำสัญญากับเนนของตัวเองนะครับโดยสัญญาครั้งนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาเดิมพันที่ว่ากอนเนี่ยเขาจะไม่ใช้เนนตลอดชีวิตนะครับซึ่งก็เป็นอัตราแลกเปลี่ยนพลังมาเนี่ยที่เรียกได้ว่ามหาศาลอยู่พอสมควรเลยนะครับและมันทำให้ตัวของกอนเนี่ยได้พลังนะครับที่สามารถจัดการตัวของปิโต้เนี่ยได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับตามที่ทุกคนได้เห็นทั้งหมดเลยและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความสามารถและก็ขุมพลังของ gon Freecss นั่นเองนะพระเอกจากเรื่อง Hunter x Hunter นั่นเองทุกคนคิดว่ายังไงบ้างครับในอนาคตเนี่ยกอนจะบั๊กมากกว่านี้ไหมนะครับแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าการนำข้อมูลมาพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าละเอียดเป็นอย่างมากเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ความสามารถทุกจุดของกอนกันเลยทีเดียวนะสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซีขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย